ทุกคนรู้ยังโอมิมีสองฟังก์ชันใหม่แล้ว Omi Line กับแบบทดสอบบุคลิกภาพความรักโอ้
ค่ะ 안녕하세요 저는 ploysai입니다 ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง amploysai Channel Welcome Welcome นะคะทุกคน ploysai เองค่ะ ทุกคนคะ ทุกคนรู้ยังว่าโอมิมีฟังก์ชันใหม่แล้วก็คือ Omi Line กับแบบทดสอบบุคลิกภาพด้านความรักรู้ยังคะทุกคนนี่ใครได้ลองเล่นสองฟังก์ชันนี้หรือยังคะทุกคน ploysai เพิ่งไปลองเล่นได้ไม่นานมานี้เองค่ะไม่ใครไม่เคยได้ลองเล่นนะคะ เรามาเล่นแล้วก็ทำแบบทดสอบพร้อมๆกับ ploysai ดีกว่านะคะ ทุกคนก่อนจะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของ ploysai ด้วยนะคะ ทุกคนใกล้หนึ่งพัน subscribe แล้วทุกคนตื่นเต้นอ่ะไปดูกันเลยวู้โอมินะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ค่ะ ploysai ทำการล็อกอินบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนทีนี้นะคะทุกคนเห็นไหมนี่คือหน้าจอหลักนี่คือหน้าหลักแล้วนะคะทุกคนให้ทุกคนปัดเปลี่ยนมา ปุ๊บนี่ทุกคนต้องอ่านข้อตกลงนะคะ แล้วก็วิธีการใช้งานของ Omi Line นะคะ มันก็ขึ้นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าเราคุยกันเกินสามนาทีนะคะ มันคือจะมันจะ match อัตโนมัติเลย แล้วก็การคุยแต่ละครั้งนะคุยได้ไม่เกินสามสิบนาทีนั่นเองค่ะทุกคน
Wow.
กดยืนยันตกลงไปปุ๊บปุ๊บมันก็ random สุ่มๆมาเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นตามนี้เลย ราศีนะคะ แล้วก็ความชอบส่วนบุคคลนะคะนี่ความชอบจะขึ้นตามแบบนี้เลยทุกคน จะเป็นรูปอวตารนะคะ มันไม่ใช่รูปโปรไฟล์เราจริง อืมมันก็อวตารน่ารักมากค่ะทุกคน ทุกคนก็ลองพูดคุยนะคะหาหัวข้อสนทนาดูนะ ทางแอปนะคะอนุญาตให้อัดคลิป แต่ว่าคลิปนั้นจะไม่มีเสียงค่ะ อืม มันก็ มันก็จะไม่มีเสียงแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เราสามารถยกเลิกการ match ได้ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็สามารถประเมินว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาเป็นยังไง แย่เฉยๆก็ดีแบบนี้เราก็สามารถประเมินอีกฝ่ายได้เช่นกันค่ะ คนลองกดตรงนั้นดูนะคะ ตรงนี้ก็คือสมัครพีนี้ค่ะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะมันคือการสมัครเพราะเราจะได้แบบ match มากขึ้น ค้นหากันได้แบบดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้อง booster นะคะ สีเขียวลูกจรวดก็เช่นกันค่ะทุกคน Omi Line นะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบอีกฟังก์ชันหนึ่งการแบบสำหรับการ match นะถือว่ามันก็โอเคอยู่เลย คือแบบมัน match ได้ง่ายแบบมากง่ายมากยิ่งขึ้นนะทุกคน ทุกคนก็แล้วแต่สะดวกนะคะว่าจะแบบสะดวกแบบปัดๆหรือว่าแบบ Omi Line สุ่มปุ๊บคุยปั๊บอะไรแบบนี้คือแบบมันสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนก็ลองไปเล่นดูนะคะ Omi Line ค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูแบบทดสอบบุคลิกภาพความรักกันดีกว่าทุกคนก็ไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะ นี่ทุกคนจะเห็นตามนี้เลย เห็นแล้วก็กดค่ะ แล้วก็ทำความตกลงนะคะ กดตกลงไปเลยตามนี้เลยนะคะ กดกดไปนะ นี่ทีนี้เสร็จแล้วนะ ก็จะขึ้นโจทย์ ให้แบบนี้นะ สิบสอง ข้อทุกคนก็อ่านแล้วก็ติ๊กข้อที่เราสนใจว่า เอ้ย อันนี้มันตรงกับเรานะคะ ก็กดกดไปนะคะจำนวน สิบสอง ข้อ พอเราทำตอบคำถามครบสิบสองข้อแล้วใช่ปะมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยค่ะทุกคนว่าเรานะคะมีลักษณะความรักประมาณไหน ซึ่งพลอยใสได้นี้นะคะคือแบบ นักบอกแสนนะโอ้ทุกคนก็นะคะ สามารถเลื่อนอ่านนี้ได้เลย สิ่งที่เขาทายมานะคะ นั่นความรักของเรานั่นเองค่ะทุกคน อืม ซึ่งมันก็โอเคดีงามมากค่ะทุกคน ทุกคนนะสามารถทำแบบทดสอบใหม่ได้ นี่นะคะก็คือตัวละครด้านความรักนะ ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งมันน่ารักมากเลยเพราะใส่ชอบอะแค่นั้นไม่พอนะคะ ทุกคนนะคะ สามารถเซฟรูปภาพนี้เก็บไว้ในอัลบั้มในมือถือได้เลยค่ะ ก็กดเซฟไปเลย แล้วก็สามารถนะคะ เราสามารถเพิ่มข้อมูลอันนี้เข้าไปในหน้าโปรไฟล์หรือไม่เพิ่มก็ได้ ซึ่งเราสามารถทำได้ไม่เพิ่มก็ได้ว่าจะทำไม่เพิ่มนะคะ ทุกคน ก็บุคลิกภาพด้านความรักก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนทุกคนก็ลองไปทำดูนะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอมิมีอัปเดตสองฟังก์ชันก็คือ Omi Line และแบบทดสอบบุคลิกภาพความรักนั่นเองค่ะทุกคน ทุกคนนะคะก็ลองไปทำไปเล่นดูนะ โอมิสามารถโหลดทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้นะทุกคนลองไปปัดปัดลองไปโทรคุยลองไปทำแบบทดสอบบุคลิกภาพความรักกันเลยนะคะทุกคน ขอให้สนุกกับการหาเพื่อนคุยนะคะทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย 안녕.